สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายแก้ว Family สิพามาเบิ่งหมกถั่วยายแก้วสิเฮ็ดค้างเนาะมื้อนี้เนาะ หมกถั่วยายแก้วปลูกซ่อนไว้เนาะไก่มาเคลียร์นะนี่บ่พี่น้องงามเลย แป๊บเดียวนึงนี่ งามเลยพี่น้องเดี๋ยวยายแก้วสิเฮ็ดค้างให้มันเนาะ ซุมปลูกก่อนกับที่มันเป็นเพี้ยมันก็ ทยอยหายแล้วเพราะว่ายายแก้วเอาน้ำตะไคร้สีด ผสมน้ำตะไคร้สีดแก่ๆเนาะเอาใส่น้ำหน่อยๆให้ใส่น้ำตะไคร้หลายๆ มันก็เลยพายเนาะ แต่ว่ามันสิมากบ่ค่อย เต็มปานใดเพราะว่าเราบ่ได้ใส่เคมีเนาะ เนี่ย หากมัน กะยามันพี่น้องเราปลูก อาหารปลอดภัยต่อสุขภาพเนาะ เนี่ยได้เป็นมากแล้วพี่น้อง กำลังทยอยทยอยเป็น ซ้ำสิกินนี่เนาะ ซ้ำสิกินเฮากินได้เบิดแหละ เห็นบ่เพี้ยมันก็เริ่มพายแล้ว แต่ก่อนมันหลายหลายยายแก้วก็เลยเอาน้ำมักตะไคร้ ตะไคร้หอมเด้อพี่น้องบ่แม่นตะไคร้กินเด้อ มันเป็นตะไคร้หอมที่เขาเอาไป เช็ดไก่เนาะเช็ดไก่ตีไก่ชน เขาเจ้าเฮ็ดเนาะ เขาก็ ทำการเอามามัก นะใส่น้ำมาสีดเนาะมักคืนหนึ่งก็มาสีดพ่นได้ สีดที่แรกมันก็บ่หนีดอกพี่น้องเขาก็สีดดูๆเอาเนาะ สีดดูๆเอาแต่แก้วสีดสามเทื่อหนึ่ง นี่ยายแก้วจะได้สีดดูอยู่ดอกเพราะว่ายายแก้วบ่ได้เฮ็ดงานแล้ว ยายแก้ว ออกจากงานแล้ว เนาะออกจากงานแล้วก็สิมาเฮ็ด สวนหาขายเลาะขายนำบ้านล่ะพี่น้อง พอได้หาได้สิบพอได้เลี้ยงชีวิตประทังชีวิตเจ้าของไปเนาะ มื้อนี้ก็สิทำการเฮ็ดค้าง ถั่วฝักยาวเนี่ย ก็บ่ได้ปลูกหลายดอกพี่น้อง ปลูกห้าหลุมเนาะ มันเหลือไก่เคลียเนาะ ปลูกห้าหลุมว่าสิปลูกฟักทองก็บ่ปลูกดอก ว่ายายแก้วบ่ใครปานใดบ่ใครกินปานใดเนาะ ก็ปลูกแต่อันเฮากินเนาะ สวนเฮาก็สิได้มา บำรุงหัวบำรุงสวนเฮาเนาะบ่ได้ยากหยังแล้วบัดนี้ งัวยายแก้วก็ขายแล้ว ยายแก้วขายเบิดแล้ว เป็ดไก่ก็ยายแก้วบ่ได้ไปเฮ็ดดอกยายแก้วออกงานแล้ว ยายแก้วก็สิมาเบิ่งหัวเบิ่งสวนยายแก้วก็มักปุ๋ยขายคือเก่าแหละพี่น้องผู้ใดอยากได้ปุ๋ยก็มา ออกมาซื้อนำยายแก้วเนาะอันนี้ก็เป็นบักม่วงของยายแก้ว หมักปุ๋ยขาย ปลูกผักขายละ หาเลาะขายนำบ้านน่ะ บักฮุ่ง ผู้ใดอยากได้บักฮุ่งไปตำก็ออกมาซื้อนำยายแก้วเนาะ มีตลอดเนาะ บักฮุ่ง บักฮุ่ง ผักกาดเนาะ กำลังออกดอก บักม่วงก็ได้ เต็มพี่น้อง ม่วงยายแก้วบ่มีหลายดอก มีอย่างละต้นเนาะ ปลูกไว้ถ้ากิน เฮาเฒ่าแล้ว เฮาบ่มีแนวกิน เฮาก็กินบักม่วงเลยล่ะ กับข้าวเนาะ กินบักม่วง ข่าเฮาก็สิได้มาทำความสะอาด เฮาบ่มีเวียกแล้วก็มาทำความสะอาดป่าข่าป่าหยังเนาะ มาสางออกให้มันเป็นแปนแหน่จักหน่อย บักพริก <laughs> บักพริกพี่น้อง อยู่ไสก็เป็นหมาก นั่น ยายแก้วปลูกแต่พุ้นละ พร้อมบักถั่วตอนปีกายนี่นะ ปลูกแต่ปีกายนี่ ปลูกพร้อมบักถั่ว แต่ก่อนยายแก้วสิปลูกบักถั่วอยู่วางนี่เนาะ วางป่าละมุด วางป่าข่า หม่องบักฮุ่งนี่พี่น้อง แต่ปีกายนี่บักพริกนี่ ยังคือเก่า เพราะว่ามันเป็นหยังจัง มันจังยืน ยายแก้วเฮ็ดปุ๋ยหมักใส่เอง มันเลยอายุยืน ก็เฮาก็หดน้ำไว้เนาะ นี่เห็นบ่เป็นหมากนะ หดน้ำไว้มันก็อายุยืนได้ปีแล้วนี่ นี่ก็คือผักหวานป่า กำลังสิใหญ่พี่น้อง ผักหวานป่ายายแก้ว คันบ่ตายก่อนเนาะ ตายก่อนก็คือบ่ได้กินเนาะ คาดว่าสิบ่โดนดอกพี่น้อง เพราะว่ามันสูงสิเพียงแอวแล้วแหม หวานป่ายายแก้วปลูก ปลูกปีใดเนาะ ปลูกปีก่อนน่ะนะพี่น้อง มันเหลือไก่ ไก่เขี่ยตายเบิดเนาะ มันเหลือไก่อยู่สองสามต้นนี่ล่ะ ยายแก้วปลูกเต็มเบิดนะมื้อนี้ ไก่มาเขี่ยตายเบิด ยายแก้วลงทุนเบิดเงิน 600-700 ไก่มาเขี่ยเสร็จมากองดอง เหลือผักหวานอยู่สองสามต้น เท่านั้นล่ะ มื้อนี้ก็ได้ทำการทำค้างถั่วเนาะ ทำค้างถั่วฝักยาว ถั่วนี่เฮาก็สิได้กินไปเรื่อยๆ เบิดตัวนี้เฮาก็กินตัวนั่นเนาะ เกษตรพอเพียง เฮาก็สิกินตัวนี้บัดนี้ เฮาก็อายุหลายแล้ว เฮาก็ลวกกินพี่น้อง มันจั่งบ่ยึง เพราะว่าถั่วมันสิเป็น เฮ็ดให้ยึงท้องเนาะ เพราะว่าระบบเผาผลาญเฮาบ่ค่อยดีแล้ว เฮาก็ลวกกินผัดกินพี่น้อง กล้วยเฮาก็มีเนาะ กล้วยมันถอกใส่แล้ง ยายแก้วก็เอาน้ำหดเอา ตึงแน่บ่ตึงแน่ก็อย่ามันเนาะ เฮาก็หากินตามสภาพเฮานี่ล่ะ เฮาบ่มี เฮาก็หากินไปเนาะ บ่ เบิ่งหมากละมุดยายแก้วพี่น้อง เนี่ย มาได้สิได้กินเดือน 5 อันนี้ นี่ เดือน 5 เดือน 5 ก็ได้กินแล้วนี่ ยังเป็นหมากกรุบอยู่ นั่นพี่น้อง บ่ได้ฉีดยงฉีดยา พุ้นยังเป็นหมาก เป็นหมากน้อยท้อ นิ้วก้อยแล้วพุ้น พุ้นยังเป็นเต็กอยู่พี่น้อง เป็นหมากซ้อนขึ้นมาเรื่อยเนาะ บ่ต้องย้านว่ามันสิบ่ได้กิน มันได้กินตลอดละมุด ว่าแต่เฮาใส่ใจเนาะ หดน้ำหดใน ถ้าเฮาบ่ใส่ใจหดน้ำหดใน มันก็บ่ได้กินพี่น้อง ว่ามันเป็นดอกแล้วมันก็สลัดถิ่ม เพราะว่ามันบ่มีน้ำเด้ บ่มีน้ำให้มันบำรุงหมากมันเนาะ มันก็สลัดถิ่ม ถ้าเฮาเอาน้ำใส่ หดน้ำสม่ำเสมอ มันก็หมากให้กินตลอดเนาะพี่น้อง ปุ๋ยเคมีบ่พอดอกอันนี้หั่น เฮาก็มีแต่ฝุ่นขี้งัวขี้ควายเฮาหมักไว้น่ะ เอามาถิ่มใส่ ก็ได้กินคือเก่าเนาะ เบิ่งดอก เบิ่งดอกบักม่วงสินี่ ม่วงนี่ม่วงเขียวเสวย จะมันสิจับบ่พี่น้อง ดกคักดกแน่พุ้นน่ะ ดกคักดกแน่ บ่ต้องห่วงเรื่อง แต่ว่ามันสิจับให้บ่เท่านั้น เพราะว่าปีนี้ฝนบ่ทันได้มาโฮยดอกบักม่วงเนาะ ผู้ใดอยากตำบักถั่วก็ออกมาซื้อเนาะ ถั่วปลอดสารเนาะ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องยายแก้ว Family หน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย